นายนายนายพูดคำเรื่องตลกเหมือนเมื่อกี้
เอ้ยมา
นายพูดนายพูดเรื่องตลกเหมือนเมื่อกี้ดี
หำซี่แตก
อะไรอีกวะ
หำโค้ง
อะไรวะ
ขำไหมขำไหมขำไหม
ขำ ขำแต่ฉันเอาแขนไว้ข้างในละ
ขำ นี่นะฮะนี่นะฮะคือคือตดตดนะฮะห้ามโดนกระต่ายนะฮะมีรูปปั้นหิมะด้วยนะฮะมีโกเลมหิมะด้วยนะฮะ
กลัวไม่มีมะ
มีโกเลมน้ำแข็งด้วยนะฮะโกเลมน้ำแข็งบ้าบ้านะฮะ
ขอนะครับขอนะครับขอนะครับ
โกอันนี้อันนี้คือโกเลมหนามพละกะลึงนะฮะ
อะไรวะ มันคือคำว่าอะไรวะ
พละกะลึงกะลึงหือ
กระลึงหือกระลึงหือ
กะลึงหือคือส้นแตก มันเคยใช้แล้วส้นแตกบ้าบ้า ที่ฉันผ่านด่านมาโคตรง่ายอ่ะ เนี่ยฉันแบบเล่นแบบฟรีๆแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเป็นไงไง
ตัวบั๊ก
นี่เป็นไงเอาตาย นี่เป็นไงแบบฉันผ่านด่านตรงนี้ฟรีๆไปเลย
ถ้าเกิดได้ตกลงไปแล้วได้แบบหัวคว่ำหัวคว่ำหัวคว่ำหัวแตก หัวแตกคืออะไร
หัวแตกหัวแตกคือตีลังกาหัวแตก
หัวแตก พูดว่าไอ้หัวแตกไหม
นายนายฟันศอกใส่ฉัน บักเบอร์เอ้ย
บึกบื้อไอ้ไอ้ซื่อบื้อ
ไอ้ซื่อหำ
ไอ้ซื่อข
ไอ้ซื่อขยอมฟเดตเอ๊ะ
ำไอ้ซื่อวาซาบิ
ไอ้ ไอ้ซื่ออีโดดิโดเสื้อถอดกางเกงในแล้วก็เอาไปดมผู้สาวด้วย แล้วก็ผู้ชายด้วยตก
เสื้อดีเนอะใส่แล้วชอบตอบผู้หญิงชอบเอาบิกินี่ผู้หญิงมาดม
ชอบผู้ชายมันชอบดมกางเกงในผู้หญิงเพราะว่ามันชอบไง
แล้วมันชอบบิกินี่ผู้หญิง
มันชอบกินนมในผู้หญิงมันแล้วมันก็ชอบตก
มันชอบตอกผู้หญิงเหรอ
โอเคผ่านด่านนี้ก็โคตรง่ายแหละ แค่นี้ไปแบบนี้ แค่นี้ไปแบบนี้
เฮ้ยทำไมพวกมันไม่ทำอย่างนี้
ตาย ยะขยะนี่ เชี่ย
คือฉันอะถูกมัดมืออะ
ถูกเปิดมือเวียบัว นี่มันทำลายขยะเลย
เมื่อกี้แล้วผู้ชายมันชอบบิกินี่ผู้หญิงไหม
กิน
มันชอบเหรอ ผู้ชายมันชอบบิกินี่ผู้หญิงเหรอ
เออ โอ้กูตาย
ทำไมอะทำไมผู้ชายถึงชอบบิกินี่ผู้หญิงวะ
กินนี่คืออะไร
บิกินี่ก็
คือนมในล่ะ ใช่ไหมคือนมในเหรอ
ไม่รู้มันของผู้หญิง บิกินี่อะ
ฉันฉันผ่านด่านแล้วนะ
เพื่อน
ตูม
ทำไมผู้ชายถึงถึงชอบ ถึงชอบบิกินี่ผู้หญิงวะ
เพราะว่า เป็นแฟนกันไง
มาวินกับเอเป็นแฟนกันในห้องน้ำน่าเคยเห็นเขาว่ามาวินกับเอเป็นแฟนกันในห้องน้ำไหม ห้องฉันอะ มาวินกับเอเป็นแฟนกันในห้องน้ำเป็นแฟนกันในห้องน้ำเป็นแฟนกันในโถส้วม
หรือว่าเป็นแฟนในขี้แตก
หรือว่าเป็นแฟนกันตอนที่ขี้เตะ
หรือว่าเป็นแฟนกันต่อกันหรือรักกันหรือจุ๊บกัน
จุ๊บมันดิไอเอล
แล้วก็หรือ ทำลายผู้หญิงแล้วก็เอาขี้ผู้หญิงมาดมแล้วก็หอมมากเลยเอาเอาไปขายได้หลายบาท ให้ลองดมดูครับแม่คะโอ้หอมดี ใหญ่ ย่านเอาเงินหนึ่งแสนล้านไป เขียนี่ก็โคตรง่ายเลย ใช่ไหม
ฉันแม่เคยเอาขี้คนมากินไหม
ไม่เคย
มาวินรู้ไหมตอนตอนอนุบาลอ่ะ เพื่อนชื่อมาวินอ่ะ มาวินมาวินใช้ขี้มูกแล้วก็เอามากิน
ฉันก็แค่ขี้มูกเอามากินกัน
ทำไม ทำไมเฮ้ยไอเหนือ ได้บอกกับนายว่าไอเหนือ กูนายใช้ขี้มูกแล้วเอามากินก็มันจะเป็นเกย์
โอเคเพื่ออะไร
ไอมาวินแม่ง
ว้าวจะตาย
ใส่ลง
ส้นเตะ ไปแล้วไปแล้ว
อะไรนะ
โอ้ตาย ตายตายฉันตาย แต่ฉัน ไปแล้วนะ
คันนิดนึง
ตอนฉันไปทางเนี้ย เนี่ยฉันตกไปนะ
สี่ทุ่มแล้ว นี่แหละ ไปซื้อข้าวไม้ซื้อยาอยู่เซเว่นถามเขาเบิ่งว่ามียาอหย่างแก้คันบ่
ไปกับบ้านนะ
โอ้
บ้านพักเวลาจะค่ะ
บายบายคุณผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่